บ้านหลังเก่าถูกทิ้งร้างกลางป่าทึบ ต้นไม้โอบล้อมจนแทบไม่มีแสงลอดถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากสายลับนิรนาม ประตูไม้ผุพังส่งเสียงลั่นเมื่อถูกเปิด กลิ่นเน่าเหม็นพุ่งเข้าจมูกทันที ภายในเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้ เลือดกระเซ็นทั่วผนัง และตรงมุมห้อง หญิงสาววัยยี่สิบถูกมัดติดเก้าอี้ ร่างเธอเย็นเฉียบ แต่ดวงตายังเบิกโพลง บนพื้นมีสัญลักษณ์แปลกประหลาดเขียนด้วยเลือด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก้าวเข้าใกล้ ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆใกล้หูเขา อย่าช่วยเธอ มันจะกลับมา เขาหันขวับ ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่ลมหายใจเย็นว่าปะทะต้นคอ คดีนี้ถูกเก็บเป็นความลับ ไม่ใช่เพราะความโหดร้ายเพียงอย่างเดียว แต่เพราะไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนทำ ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการบุกรุก เรื่องนี้ถูกบันทึกเป็นคดีไร้ตัวตน นักสืบอีกคนถูกส่งไปที่สถานที่เกิดเหตุคดีที่สอง เป็นห้องพักในโรงแรมหรูย่านใจกลางกรุงเทพ ประตูห้องล็อกจากด้านใน ไม่มีใครเข้าได้ เมื่อเปิดประตู พบศพชายวัยกลางคน ร่างเขาบิดเบี้ยวจนกระดูกหักหลายแห่ง เหมือนถูกบางอย่าง บีบจากภายใน กล้องวงจรปิดไม่บันทึกสิ่งผิดปกติ นอกจากช่วงเวลา สามนาฬิกาสามสิบสามนาที หน้าจอกระพริบ เสียงเหมือนคนหัวเราะแว่วผ่านไมโครโฟน เจ้าหน้าที่รีบย้อนดูซ้ำ แต่ช่วงเวลานั้นหายไปจากระบบ คดีที่สามเกิดในหมู่บ้านชนบทเล็ก หาหะ เด็กสามคนหายตัวไปกลางคืนเดียวกัน ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย วันถัดมา พวกเขากลับมาเดินเข้าหมู่บ้านเอง แต่ละคนเงียบ ไม่พูดแม้แต่คำเดียว แววตาเด็กทั้งสามเย็นชาจนผู้ใหญ่ขนลุก กลางหลังของแต่ละคน มีรอยสักแปลกประหลาด ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หมอท้องถิ่นพยายามลบรอยสัก แต่มันปรากฏขึ้นอีกในวันถัดไป ครั้งนี้ขยายใหญ่ขึ้น พร้อมคำว่าเขาเลือกแล้ว เจ้าหน้าที่เริ่มกลัวว่า อาจมีสิ่งอื่นนอกจากมนุษย์กำลังล่าเหยื่อในเมืองนี้ คดีที่สี่เกิดขึ้นในสถานีตำรวจเอง เจ้าหน้าที่เวรประจำคืนได้ยินเสียงเคาะ ตึกตึกตึก จากห้องขังที่ไม่มีนักโทษ เมื่อเดินไปดู พบชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างใน เขาสวมชุดนักโทษรุ่นเก่า ที่เลิกใช้ไปตั้งแต่สิบปีก่อน ตำรวจถามว่าเขาเข้ามาได้อย่างไร ชายคนนั้นเงยหน้า และตอบเพียงคำเดียวว่า ข้ากลับมาแล้ว ก่อนที่เขาจะหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือไว้เพียงโซ่ตรวนเก่า หาหะ กับเสียงหัวเราะในความมืดที่ยังดังอยู่ คดีที่ห้า เป็นคดีที่ทำให้ทั้งหน่วยสืบสวนต้องเงียบงัน กลางป่าลึกในจังหวัดเชียงราย พบท่อนไม้เรียงเป็นสัญลักษณ์คล้ายวงเวท ตรงกลางมีหลุมขุดลึก ข้างหลุมคือกล่องไม้เก่า เมื่อเปิดออก ข้างในไม่มีอะไร นอกจากรูปถ่ายของนักสืบห้าคนในทีมสอบสวน ทั้งหมดถ่ายจากมุมสูง ราวกับมีใครจับตาดูพวกเขาทุกฝีก้าว ขณะที่พวกเขามองภาพนั้น เงาในป่าเริ่มขยับ เสียงกิ่งไม้หักดังรอบตัว อากาศเย็นเฉียบผิดธรรมชาติ และเสียงกระซิบที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดียว ทุกคนได้ยินพร้อมกัน จากทุกทิศทาง พวกเจ้าถูกเลือกแล้ว นักสืบคนหนึ่งรีบหันหลัง แสงจากไฟฉายส่องไปที่พุ่มไม้ ไม่มีอะไร แต่เงาดำยังเคลื่อนไหวอยู่ มือของหัวหน้าทีมเริ่มสั่น เขาพยายามควบคุมเสียงหายใจ แต่ลมหายใจกลับดังราวกับสะท้อนในโพรงลึก รูปถ่ายในกล่องไม้ เปลี่ยนไป ตอนแรกเป็นรูปถ่ายของนักสืบ ตอนนี้กลายเป็นภาพพวกเขา นอนนิ่ง อยู่ในหลุม เหมือนภาพอนาคตที่ยังไม่เกิด หรืออาจกำลังจะเกิด นักสืบหญิงคนเดียวในทีมเริ่มร้องไห้ เสียงของเธอดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ แล้วจู่ๆทุกอย่างรอบตัวก็ดับวูบ ไฟฉาย ดับ เครื่องมือสื่อสารไม่มีสัญญาณ และท้องฟ้าเหนือหัวเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำ ในเงามืดมีเสียงเดินลากเท้า ช้า แต่มั่นคง เหมือนสิ่งนั้นรู้ว่าพวกเขาหนีไปไหนก็ไม่ได้ หนึ่งในนักสืบตะโกนขึ้น ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลากเท้าที่หยุดลง ห่างจากพวกเขาไม่ถึงสองเมตร แล้วมันก็เผยตัว เงาสูงเกินคนธรรมดา ใบหน้าไร้ดวงตา แต่กลับมองทะลุเข้าไปในจิตใจของพวกเขา นักสืบทุกคนยืนแข็ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด แล้วเสียงหนึ่ง ดังขึ้นในหัวทุกคนพร้อมกัน คนคือผู้สร้างบาป ข้าคือผู้ตัดสิน โลกเงียบลงอีกครั้ง ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนก มีเพียงหัวใจของพวกเขา ที่กำลังถูกบีบรัดทีละคน นักสืบคนหนึ่งทรุดลงกับพื้น มือเขาจับหน้าอก หายใจถี่ ดวงตาเบิกโพลงอย่างไม่เข้าใจ เลือดเริ่มไหลออกจากจมูก จากหู และจากมุมตา เขาพยายามพูด แต่เสียงกลายเป็นแค่ลมหายใจแหบพร่า อีกสองคนพยายามดึงเขาให้ลุก แต่ร่างนั้น เบา เหมือนปราศจากชีวิตไปแล้ว แสงสลัวสีแดงยังคงปกคลุมป่า และเงาร่างสูงนั้น ยืนมองพวกเขาไม่ไหวติง หนึ่งจงชดใช้ เสียงดังในหัวพวกเขาอีกครั้ง ชายร่างใหญ่ แต่ร่างนั้น เบา เหมือนปราศจากชีวิตไปแล้ว แสงสลัวสีแดงยังคงปกคลุมป่า และเงาร่างสูงนั้น ยืนมองพวกเขาไม่ไหวติง หนึ่งจงชดใช้ เสียงดังในหัวพวกเขาอีกครั้ง ชายร่างใหญ่ คว้าปืนขึ้น ยิงใส่ร่างนั้นหลายนัด แต่กระสุนหยุดกลางอากาศ เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบไว้ ก่อนจะหล่นลงพื้น ช้า และไร้เสียง เงานั้นหายไปในพริบตา ทิ้งไว้เพียงหมอกดำที่ค่อยๆล้อมรอบพวกเขา หมอกนั้นเย็น เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง เย็นจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะแตก นักสืบหญิงร้องตะโกน ชื่อของเพื่อนร่วมทีมที่ล้มไป แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปากเธอ เสียงตะโกนหายไปในหมอก ราวกับถูกกลืน แล้ว เสียงนาฬิกาโบราณดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง ติ๊กตอกติ๊กตอก ทุกคนหันมองรอบตัว ตรงกลางวงเวท นาฬิกาทรายสีดำปรากฏขึ้น ทรายไหลลงช้า หาหะ ทุกเม็ดเหมือนนับถอยหลังชีวิตของพวกเขาเอง นักสืบหัวหน้ารู้ตัว นี่ไม่ใช่คดีธรรมดา ไม่ใช่อาชญากรรมที่มนุษย์จะเข้าใจ มันคือการลงโทษ และพวกเขา คือผู้ถูกพิพากษาโดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป มือของหัวหน้าทีมสั่น เขาพยายามหยิบโทรศัพท์ แต่หน้าจอมีเพียงเงาสะท้อนของตัวเอง และเบื้องหลังเงานั้น มีใบหน้าอีกใบหนึ่ง ที่ไม่ใช่ของเขา เขาหันกลับ ไม่มีใครอยู่ นาฬิกาทรายยังคงไหล เสียงติ๊กต๊อกดังสะท้อนในหัวของทุกคน เหมือนมันกำลังกัดกินเวลา และสติ นักสืบหญิงพยายามขุดดิน หวังจะทำลายวงเวท แต่มือเธอกระแทกเข้ากับบางสิ่งแข็ง หาหะ เมื่อปัดดินออก เธอเห็นกระจกเงาฝังอยู่ใต้พื้น ในกระจก เธอไม่เห็นตัวเอง แต่เห็นภาพชายแก่ ในชุดขาดรุ่งริ่ง กำลังนั่งหัวเราะ อยู่ในห้องขัง ห้องนั้น คือสถานีตำรวจที่เคยเกิดคดีที่สี่ และชายแก่คนนั้น คือคนเดียวกับที่หายตัวไปต่อหน้าตำรวจ ภาพในกระจกเปลี่ยนอีกครั้ง คราวนี้เป็นเด็กสามคน พวกเขานั่งเรียงกัน ถือภาพวาดที่มีชื่อของนักสืบทุกคน แต่ละภาพ มีรอยขีดฆ่าทับหน้าทีละคน นักสืบหญิงโยนกระจกทิ้ง เสียงกระจกแตกดังก้องป่า แต่แล้ว เสียงร้องไห้ของเด็กดังขึ้นรอบตัว ดัง ชัด และเจ็บปวดหมอกหนาขึ้น กลิ่นเลือดเริ่มโชยในอากาศ พวกเขามองไม่เห็นแม้กระทั่งมือของตัวเอง เสียงกระซิบซ้อนกันเป็นพันเสียง ทุกเสียงพูดคำเดียวกันซ้ำไปซ้ำมา จงสารภาพ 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 นักสืบคนสุดท้ายที่ยังนิ่งเงียบ เริ่มพูดเบา หาหะ มันเป็นความผิดของเรา เราปกปิดความจริง ในคดีแรก หัวหน้าทีมหันขวับ เธอว่าอะไรนะ หญิงสาวน้ำตาไหล ผู้หญิงในบ้านร้างเธอร้องขอความช่วยเหลือก่อนตายหลายวัน แต่เราไม่ไป เพราะคิดว่าเธอเป็นคนสติไม่ดี เธอตายไปทั้งที่ขอให้เราช่วย เธอถูกสังเวย หมอกเริ่มหมุนวน วงเวทบนพื้นเริ่มส่องแสงแดงเข้ม ทุกอย่างรอบตัวสั่นไหว เหมือนโลกกำลังหายใจแรงขึ้น หรือกำลังจะเปิดบางสิ่ง ที่ไม่ควรถูกเปิดออกมาเลยตั้งแต่แรก พื้นดินเริ่มยุบตัวลงตรงกลางวงเวท แสงแดงแผ่กระจายออกมา ร้อน แต่ไม่เผา กลับเย็นเยียบอย่างน่าประหลาด เสียงคล้ายหัวใจเต้นดังขึ้น ไม่ใช่เสียงจากใครคนหนึ่ง แต่เป็นจังหวะ ที่ทุกคนรู้สึกได้พร้อมกัน ตุบตุบตุบ นักสืบหญิงทรุดลง มือเธอแนบกับพื้น สัมผัสได้ถึงชีพจร ของสิ่งที่อยู่ใต้ผืนป่า ดวงตาเธอกลอกไปมา เหมือนกำลังมองบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น แล้วเธอก็พูดช้า หาหะ มันไม่เคยตาย มันแค่รอให้เรายอมรับผิด เพื่อจะได้ถูกเชิญกลับมา เสียงหัวเราะดังขึ้นจากทุกทิศทาง ต่ำ ช้า เต็มไปด้วยความยินดี หัวหน้าทีมรีบออกคำสั่ง ทุกคนถอยออกจากวงเวท แต่ร่างของพวกเขาไม่ขยับ ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เหมือนมีมือมองไม่เห็นจับแน่นจนเลือดหยุดไหล มือสีดำโผล่ขึ้นจากกลางหลุม เล็บยาวโค้งเหมือนกรงเล็บสัตว์ ตามด้วยแขน และหัว ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นบางอย่างที่ดูเหมือนเกิดจากความเจ็บปวดและความแค้นรวมตัวกัน มันไม่มีดวงตา มีเพียงรอยยิ้มกว้าง เต็มไปด้วยฟันซี่แหลม และเสียงกระซิบ ข้าจะเริ่มจากคนที่โกหกก่อน นักสืบหญิงร้องลั่น ร่างของเธอลอยขึ้นจากพื้น หมุนกลางอากาศ ก่อนจะถูกดึงหายเข้าไปในเงาดำ เสียงกระดูกหักดังแว่ว และเงากลืนเธอเข้าไปจนหมด วงเวทเรืองแสงแรงขึ้น เงานั้นยังยืนอยู่ แต่ตอนนี้สูงขึ้นอีก ราวกับดูดเอาความกลัวมาเป็นพลัง นักสืบคนถัดไปเริ่มร้องไห้ สารภาพบาปที่ปิดไว้หลายปี ผมผมเปลี่ยนหลักฐาน เพราะผู้ต้องสงสัยเป็นคนมีเส้น ผมไม่คิดว่ามันจะกลับมา เสียงตอบกลับไม่มีคำพูด มีแต่เสียงลมหายใจที่เย็นเยียบ และร่างของเขาถูกลากเข้าหมอก หายไปในพริบตา ตอนนี้เหลือเพียงสองคนสุดท้าย หัวหน้าทีม กับนักสืบชายที่ยืนตัวแข็ง หมอกรอบตัวพวกเขาเริ่มเปลี่ยนสี จากสีเทา กลายเป็นดำสนิท หนาแน่นจนไม่เห็นแม้แต่กันและกัน หัวหน้าทีมตะโกน เราผิด เราทุกคนผิด แต่ฉัน ฉันคือคนเริ่มทั้งหมด ฉันเป็นคนสั่งให้ปิดคดีหญิงคนนั้น ฉันรู้ว่าเธอยังมีชีวิต แต่ฉันกลัวจะเสียตำแหน่ง แสงสีแดงจากวงเวทเริ่มกระพริบ เหมือนหัวใจที่เต้นแรง พร้อมจะระเบิดทุกวินาที เสียงกระซิบตอบกลับ แผ่วเบาแต่เยือกเย็น ความกลัวคือเชื้อเพลิงของข้า ความเงียบคือทางเดินของข้า ทันใดนั้น บางอย่างพุ่งออกจากเงาดำ พันรอบคอของหัวหน้าทีม ยกเขาขึ้นเหนือพื้น เขาดิ้น มือคว้าลอย สายตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากปาก เอ งานั้นดึงเขาเข้ามาใกล้ ใบหน้าของมันไร้อารมณ์ แต่รอยยิ้มกลับขยายจนเกินขอบหน้า เผยให้เห็นรอยเย็บ เหมือนเคยถูกฉีกออกแล้วเย็บกลับหลายครั้ง หัวหน้าทีมกระซิบเสียงสุดท้าย โปรดหยุดมัน เงานั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับ ข้าไม่หยุด จนกว่าจะไม่มีใคร โกหก อยู่ในโลกนี้อีก ร่างเขาหายไปในความมืด เหลือเพียงเสียงสุดท้าย ของกระดูกที่แตกกระจาย นักสืบคนสุดท้าย ยืนอยู่ลำพัง หมอกค่อยๆจางลง เงานั้นเงียบไป แสงจากวงเวทดับสนิท แต่กลางวง มีบางสิ่งเหลืออยู่ เป็นกระจกบานเล็ก เขาก้มมอง และเห็นภาพของตัวเอง ยืนอยู่ในป่ามืด ล้อมรอบด้วยศพของเพื่อนร่วมทีมทั้งสี่คน เขากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียง เพราะเสียงของเขา ถูกขโมยไปแล้ว พร้อมกับวิญญาณที่กำลังรอ สารภาพเป็นคนต่อไป ในกระจก ภาพของเขาไม่ขยับ แต่รอยยิ้มที่สะท้อนกลับมากว้างขึ้นเรื่อย หาหะ เขาถอยหลัง แต่ภาพในกระจกยังคงยืนตรง แสยะยิ้ม เหมือนกำลังเพลิดเพลิน มือของเขาสั่น เหงื่อไหลอาบขมับ แม้กลางป่าจะหนาวเย็น แล้วกระจกก็แตกร้าว ช้า หาหะ จากมุมหนึ่งแพร่กระจายเหมือนใยแมงมุม เสียงกระจกแตกดังขึ้นทีละนิด พร้อมเสียงกระซิบใหม่ แผ่วเบา แต่เจาะลึกถึงหัวใจ เจ้ายังไม่พูดความจริงทั้งหมด เขาส่ายหน้า น้ำตาเริ่มไหล ไม่ผมพูดแล้ว ผมบอกทุกอย่างแล้วกระจกเงาหลุดร่วง แต่ไม่ตกกระทบพื้น มันลอยค้างอยู่กลางอากาศ หมุนช้า หาหะ เผยให้เห็นภาพอีกครั้ง ครั้งนี้ คือภาพบ้านหลังหนึ่ง ห้องใต้ดิน ไฟสลัว หาหะ ภาพในนั้น คือชายหนุ่มคนเดียวกัน ยืนมองใครบางคนที่ถูกมัด ริมฝีปากของเขาในภาพเอ่ยเบา หาหะ ไม่มีใครต้องรู้เรื่องนี้ เขาทรุดลง ไม่น่ะนั่นมัน นานมาแล้ว ผมแค่ทำเพื่อปกป้องครอบครัว เงาดำกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ สูงใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แผ่ขยายจนกลืนแสงทั้งหมดในป่า เงานั้นเอื้อมมือ ไม่เร็ว ไม่ช้า แต่มั่นคง เหมือนรู้ว่าเหยื่อไม่มีวันหนีทัน เขาหลับตา เสียงหัวใจเต้นช้าลง ลมหายใจขาดห้วง แล้วทุกอย่างเงียบสนิท ในความมืด เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้น เป็นเสียงเด็กหญิงกระซิบแผ่วเบา ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์ เมื่อเสียงนั้นดับลง เงามืดทั้งหมดหายวับ ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า เงียบ นิ่ง และหนาวเย็นอย่างผิดธรรมชาติ พื้นป่ากลับมาสงบ ราวกับไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้น ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีศพ ไม่มีวงเวท มีเพียงกระจกบานเล็ก วางอยู่กลางลานดิน ในกระจก ภาพสะท้อนกลับไม่ใช่ป่า แต่เป็นห้องสอบสวน ไฟสีขาวสว่างจ้า ชายคนหนึ่งนั่งอยู่กลางห้อง เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีซีด มือถูกล่ามกับโต๊ะเหล็ก บนใบหน้าไม่มีสีเลือด เหมือนผ่านความกลัวเกินกว่ามนุษย์จะรับไหว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา ในมือถือแฟ้มเอกสารหนาเตอะ เขาวางมันลง แล้วเปิดไปยังหน้าสุดท้าย คุณบอกว่า สิ่งนั้นมาเอาชีวิตทุกคนในทีม ว่าแต่ทีมของคุณไม่มีใครพบศพเลยแม้แต่คนเดียว ชายที่ถูกล่ามเงยหน้าช้า หาหะ รอยยิ้มประหลาดปรากฏบนใบหน้า เสียงของเขาแผ่วเบา แต่แน่นิ่ง เพราะพวกเขาไม่ได้ตาย พวกเขาหายไปจากโลกนี้แล้วต่างหาก เจ้าหน้าที่กลืนน้ำลาย รู้สึกเย็นวูบจากต้นคอ ทั้งที่เครื่องปรับอากาศดับสนิท ขณะเขาลุกออกจากห้อง แสงไฟกระพริบ เงาลางๆบางอย่างปรากฏที่มุมห้อง บางอย่าง ที่ไม่มีในกล้องวงจรปิด แต่ทุกคนในห้องสัมผัสได้ถึงการจ้องมอง เสียงกระซิบดังอีกครั้ง มาจา ใกล้ไหนสักแห่งในอากาศ ยังมีอีกหลายคน ที่ยังไม่สารภาพ เจ้าหน้าที่รีบเดินออกจากห้องสอบสวน ปิดแฟ้มแน่นจนปลายนิ้วซีด หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ในทางเดินยาวของสถานี ไฟเริ่มกระพริบทีละดวง ทีละดวง จากปลายทางไล่มาหาเขา เสียงฝีเท้าแปลกๆดังขึ้นข้างหลัง ช้า แต่หนักแน่น เหมือนมีบางสิ่งเดินตามมา เขาหยุด ไม่กล้าหันกลับ ลมหายใจเริ่มร้อน แม้อากาศจะเย็นเยียบ และไฟทุกดวงดับลงพร้อมกัน เสียงกระซิบดังใกล้หู เจ้ารู้บางสิ่งที่ไม่ควรรู้ เขาหันกลับทันที แต่ไม่มีใคร ทางเดินว่างเปล่า แต่ที่พื้น มีเงาดำแผ่ยาว ไม่มีต้นกำเนิด ไม่มีเจ้าของ เจ้าหน้าที่ก้าวถอย เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลัง ทันใดนั้น ประตูห้องสอบสวนเปิดออกเอง ภายในว่างเปล่า ชายที่ถูกล่ามหายไป เหลือเพียงกระจกบานเล็กวางอยู่บนโต๊ะ เงาของเขาปรากฏอยู่ในกระจกนั้น แต่มันไม่ขยับตามเขาอีกต่อไป ภาพสะท้อนนั้นยิ้ม ช้า หาหะ ราวกับรู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องสารภาพเช่นกัน และบางอย่าง ในเงานั้นกำลังเดินเข้ามาใกล้ ทุกวินาที ทุกลมหายใจ เพื่อเอาความจริงที่เขาไม่เคยยอมพูดกับใครบนโลกนี้เลยสักครั้งเดียว เจ้าหน้าที่หลับตาแน่น ภาพทุกคดีไหลย้อนเข้ามาในหัว ใบหน้าของเหยื่อ เสียงร้องไห้ และความเงียบที่เขาเลือกปล่อยผ่าน เขาเคยคิดว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหน้าที่ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า มันคือการสมรู้ร่วมคิดในความตายที่ไม่เคยมีใครรับผิด เสียงก้าวเท้าในเงามืดยังคงใกล้เข้ามา แต่เขาไม่ถอยอีก ไม่ร้องไห้ ไม่หลบหน้าเงา เขากระซิบเบา หาหะ ฉันยอมรับ ฉันคือคนหนึ่งที่เลือกเงียบขณะที่พวกเขาตาย เสียงในอากาศเงียบไป หมอกหาย ไฟกลับมา และเงาดำ หยุดนิ่งตรงหน้าประตูห้อง แล้วมัน ถอยกลับ เงาค่อยๆจางหาย ราวกับพอใจในคำสารภาพนั้น เจ้าหน้าที่ทรุดลงกับพื้น หายใจถี่ ร่างกายสั่น แต่หัวใจกลับเบาลงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาหันไปมองกระจกบานนั้นอีกครั้ง ตอนนี้ ภาพสะท้อนขยับตามเขา และรอยยิ้มในกระจก หายไป ชายในกระจก กลับมาเป็นแค่เขาเอง คนธรรมดา ที่เลือกจะพูดความจริงในวันที่สายเกินไป แต่ยังไม่สายเกินไปสำหรับตัวเอง ในเช้าวันถัดมา แฟ้มคดีปริศนาทั้งห้าถูกส่งไปยังส่วนกลาง พร้อมคำบันทึกใหม่ ไม่ใช่ทุกคดีที่ปิดได้ด้วยหลักฐาน บางครั้งต้องใช้ความกล้าและคำสารภาพ เพื่อหยุดบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกเลย และเรื่องราวเหล่านั้น ค่อยๆถูกกลืนหาย เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในห้องเก็บของใต้สถานี กระจกบานเล็กยังคงวางอยู่เงียบ หาหะ และทุกคืน เมื่อสถานีเงียบสงัด บางคนยังได้ยินเสียงกระซิบผ่านกระจก เจ้าคนต่อไป คือใคร?